ครับกราบสวัสดีแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ก็ทักทายยามสวยๆจังหน่อยครับมื้อนี้อากาศร้อนครับพี่น้อง พอดีผมกลับมาจากไปหาน้องเพิ่นไปถามเรื่องรถแมคโครครับพี่น้อง ว่าสิมาปรับสระจักหน่อยหนึงครับพี่น้องก็เอาลงอีกจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่ามัน หยาดน้ำมันบ่พอเพราะปีที่แล้วก็โอ้บ่พอนี่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่แทบจะไม่พอที่นี่ทุเรียนมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องเสริมน้ำอีกจักหน่อยครับพี่น้องเพราะเบิ่งแล้วอัน บ่พอแน่นอนล่ะตามผมเบิ่งเนี่ยเพราะปีที่แล้วก็โอ้โหบ่ธรรมดา จังเดี๋ยวเฮามาเว้าเรื่องการดูแลทุเรียนเล็ก เนาะข้อห้ามบางข้อหรือว่าข้อควรปฏิบัติบางข้อเดี๋ยวมื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าสิเว้าสู่ฟังครับเพราะว่ามีแฟนเพจเพิ่นทักมาว่าโอ้ยเจ้าเว้าซ้ำอีกเนี่ยวิธีการดูแลทุเรียนเล็กครับ ค่ะคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็เว้าเรื่องการปลูกวิธีการปลูกเนาะเอามื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องการดูแลทุเรียนการให้ปุ๋ยการดูแลกันหยังนี่ล่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผมสิเว้าเรื่องข้อห้ามจักข้อสองข้อปันพี่ปันน้องฟังเนาะ ข้อแรกทุเรียนนี่หลังจากที่เฮาปลูกแล้วมันสิมีหญ้ามีหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าดายหญ้า หนึ่งละห้ามดายหญ้าเด็ดขาดห้ามเสียหญ้านะพี่น้องแล้วก็ห้ามลกหญ้าพี่น้อง ถามว่าผู้ลางคนถามว่าเอ้า แต่ต้นอื่นเพิ่นปลูกเพิ่นยังลกหญ้าได้ครับมันบ่คือกันครับพี่น้องเพราะว่าทุเรียนนี่เขาเป็นพืชที่ หาอาหารบนดินเขาจะมีรากฝอยนะครับพี่น้องถ้าบ่เชื่อผมลองลกเบิ่งพี่น้องลกเบิ่งแล้วสิมี สังเกตดีๆในเงาหญ้ามันสิมีหากทุเรียนเป็นฝอยเลยขึ้นมานำนั่นแหละมันก็จะทำให้ รากฝอยหาอาหารได้ช้าลงหรืออาจจะเฮ็ดให้ต้นแห้งเหี่ยวใบร่นได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่จำเป็นอย่าเฮ็ดครับพี่น้องการเสียหญ้าทุเรียนนี่นะ ข้อต่อไปก็คือ การ ใส่ปุ๋ยเคมี เยอะบ่ต้องใส่หลายครับพี่น้อง ถ้า เขายังแตกยอดอยู่เขาอะไรอยู่เฮาให้พยายามใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือว่า ปุ๋ยคอกเป็นต้นว่าผมจะแนะนำเฉพาะ ขี้ควายพี่น้อง ขี้ไก่ผมไม่แนะนำ ขี้หมูผมไม่แนะนำ ขี้วัว ผมบ่แนะนำครับพี่น้องคือให้เน้นขี้ควายครับพี่น้อง ถ้าขี้งัวนี่เฮาสามารถเฮ็ดได้คือเอาแช่น้ำแล้วมาหด ตามเงาครับพี่น้องแต่ถ้าผู้ใดย้านเพิ่นเป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็คือ ให้ใช้ ยาล่าหรือว่าไตโกโดมา ราดครับพี่น้องผมบอกก่อนนะถ้าใช้ไตโกโดมาแล้วอย่าใช้ยาลา เนาะเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ใส่ตัวนี้นะ ใช้อย่างเดียว แล้วก็หลังจากที่เฮา ปลูก ให้เน้น นะพี่น้องให้เน้น ให้ปุ๋ยทางใบครับพี่น้องโดยการเป็นต้นว่า น้ำหมักไส้ปลาน้ำหมักผลไม้ต่างๆ พวกเศษอาหารบ้านเฮาใส่ได้พี่น้องบ่มักก็ใส่ได้พวกเศษอาหารแต่ว่าอย่าใส่ ชิดโคนให้คือต้นประมาณที่เห็นในพี่น้องเห็นนี่ก็คือนี่ต้นประมาณนี้ ให้ใส่ห่างประมาณเม็ดหนึ่งครับพี่น้องนี่ใส่นี่ แล้วช่วงหน้าแล้งให้พี่น้องเบิ่งสวิงน้ำที่เฮาใส่นะ ให้น้ำมันกว้างขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าความร้อน อากาศแห้งนะ ดินก็แห้ง อากาศก็ร้อนนี่ อันตรายสำหรับทุเรียน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนในดินเหนียวครับ เน้นปุ๋ยคอกหลายๆ ครับพี่น้อง ถ้าปลูกในดินเหนียวนะ คลิปนี้เฮาสิบอกกันแค่นี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ข้าลูกสาวหล่าผู้ฮ้ายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ